มื้อนี้เข้าครัวอีกแล้ว เข้าครัวอีกแล้ว มาแนะนำเสนอเมนูอาหารจานเดียวประจำชาติเฮาเนาะก็คือหมูกรอบแหน่กะเพราแหน่จ้ะแต่มื้อนี้ดิวจะมาเฮ็ดเป็น หมูกรอบ ผัดกับ เลยจ้ะคือนางเอกนะจ๊ะพระเอกก็ขอให้เป็นหมูกรอบก็แล้วกันโอเคจ้ะมาเบิ่งหน้าตาของหมูกรอบเฮาเลยนะจ๊ะว่าเป็นหน้าตาแบบใดแหน่ ตอนนี้ก็คือหั่นเรียบร้อยแล้วจ้ะหน้าตาเขาก็สิออกมาประมาณนี้ละจ้ะ ข้างในบ่แห้งข้างนอกกรอบดีจ้ะ และด้านตรงที่เป็นหนังเนี่ยกรอบได้ที่ดีเพราะว่า จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราตากแดดแล้วเรามาทอดเลยเนี่ยกำลังดี โอเคจ้ะหมูกรอบก็เป็นที่เรียบร้อยพร้อมที่สิลงกระทะเรียบร้อยคือหั่นแล้วก็ทอดเสร็จก็หั่นเลยจ้ะพร้อมที่สิผัดจ้ะนางเอกกับพระเอกก็พร้อมเรียบร้อยจ้ะนั่นก็คือเป็นตัวนี้เนาะเป็นนางเอกก็คือเป็น Rosenkohl ก็คือเป็น กะหล่ำในรูปแบบในชื่อเป็นตัวก็จะเป็นแบบดอกกะหล่ำหรือว่าเป็นก้อนแยกออกมาจากลำต้นของเขาเนาะ โอเคจ้ะบางคนก็สิฮู้แล้วเนาะ มาเบิ่งวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมหลักๆของเราเลยจ้ะเครื่องปรุงมีหยังแหน่ จ้ะส่วนผสมของเขาก็มีแหน่เป็น หลักๆก็จะเป็นRosenkohl เนาะ ปากคอนในออกซอแอร์บ่ได้ จ้ะมาเบิ่งส่วนผสมหลักๆของเขาก็สิเป็นหมูกรอบเนาะแล้วก็เป็นRosenkohl อาจสิปากออกเสียงบ่ถูกนะจ๊ะแล้วก็มีน้ำมันพืชแล้วก็พริกกระเทียมโขลกพริกชี้ฟ้าน้ำมันหอย แล้วก็เป็นซีอิ๊วดำนิดนึงแล้วก็เป็น ซีอิ๊วขาวจ้ะโอเคจ้ะลงมือผัดกันเลยเนาะ อันดับแรกคือง่ายๆก็คือนี่เลยจ้ะ ใส่น้ำมันลงในกระทะเลยจ้ะแล้วก็ผัดพริกให้หอมเนาะให้สุกดี พอแต่พริกกับกระเทียมเฮาเริ่มหอมดีแล้วจ้ะให้ใส่ ตกกะหล่ำลงไปเลยจ้ะ ผัดให้เขาสุกเนาะแล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปด้วยจ้ะผัดสองตัวนี้ให้สุกนะจ๊ะแล้วค่อยมาปรุงต่อจ้ะ โอเคจ้ะขั้นตอนต่อไปให้ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยนะจ๊ะ ซีอิ๊วดำหวานจ้ะ ผัดให้เข้ากันเนาะ เสร็จปุ๊บซีอิ๊วขาวตามลงไปได้จ้ะซีอิ๊วสิบ่ใส่น้ำตาลเนาะเพราะว่าใส่น้ำตาล <coughs> ซีอิ๊วดำแทนจ้ะใส่น้ำเปล่าลงนิดหน่อยจ้ะ แต่ก็ผัดต่อให้เขาสุกดีจ้ะ โอเคจ้ะขั้นตอนสุดท้ายเราก็คือการใส่หมูกรอบเนาะแล้วก็ชิมรสดูว่าพอดีบ่นะจ๊ะบางคนสิใส่รสดีใส่ผงชูรสก็ได้จ้ะแต่มักแต่มื้อนี้ดิวอาจสิบ่ใส่จ้ะ ตามใจชอบเนาะบางคนก็ใส่รสดีบางคนก็บ่ใส่จ้ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้ะพร้อมเสิร์ฟแล้ว บางคนก็สิรู้ดีอยู่เนาะว่ารสชาติของRossekohl มันสิเป็นรสชาติคล้ายๆกับ กึ่งกะหล่ำกึ่งคะน้าจ้ะเวลาเรามาผัดกับหมูกรอบแล้วมันสิเป็นอิหยังที่ลงตัวเป๊ะ รสชาติแล้วก็หอมพริกกระเทียมที่เราผัดไปมื้อนี้นี่ ยอมรับว่าอาหารมื้อนี้นี่ ดิวเป็นจานนี้นี่ดิวมักหลายที่สุดเลยมัน จ้ะถ้าเกิดว่าผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใต้คลิปที่กำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้นะจ้ะแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องเราได้เบิ่งนำกันพร้อมเด้อจ้ะเด้ออาจสิมีคลิปอื่นๆปนเข้ามาพร้อมบ่แม่นแค่เฮ็ดอาหารอย่างเดียวจ้ะโอเคมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมและก็ติดตามพร้อมเด้อจ้าสวัสดีจ้าอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อ